สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะต้องมีการเตรียมพร้อมที่จะทำกำไรนะครับ เราก็มาดูโอกาสนะครับ ด้วยการสแกนหุ้นนะครับ จะมีโอกาสทำกำไรตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ในจังหวะใกล้ๆนี้อย่างไรนะครับ เราก็สแกนได้จาก condition ดังต่อไปนี้นะครับ สแกนจากตลาด set กับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ สำคัญคือ เราต้องเน้น เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องมากกว่า เส้น zero หรือมากกว่าเส้นศูนย์นะครับ โดย ในการสแกน เส้นต้อง เอ็ม เอ ซี ดี ต้องมากกว่าเส้นศูนย์ทั้ง Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Week เอาใกล้ๆไว้ก่อนนะครับ คือในคลิปนี้เราจะ ทำกำไรระยะสั้นๆ ประมาณสัก ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ที่มันจะ ยังเป็นจังหวะ Sideway Up และทำกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ Time Frame Day นะครับ แล้วก็ Time Frame Week ช่วยนะครับ ในการ เลือกหุ้นนะครับ แล้วนะครับ ราคาหุ้นล่าสุดจะต้องปิด มากกว่าเดิมก็คือมันจะต้องเป็นจังหวะ Sideway Up ขึ้นไป คือหมายว่า ราคาปิดล่าสุดเนี่ย จะต้อง คือปิด ปิดล่าสุดต้องปิดมากกว่าของของเมื่อวานของของก่อนหน้านะครับ แล้วก็ ต้องมี เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ คือถ้าเกิดว่า จังหวะถ้าเราจะดูจังหวะง่ายๆของการเคลื่อนตัวนี่ มันต้องยืนยันด้วย เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ เอ ดี เอ็กซ์ นี่สำคัญเหมือนกันนะครับ เราก็จะใช้ Time Frame Day กับ Time Frame Week นะครับ เพื่อดูจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องตั้งค่าตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับถึง หนึ่งร้อย นะครับ ทั้ง Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Week นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ โดย อาร์ เอส ไอ นั้นก็ต้อง ที่สิ่งที่ดีหมายว่า อาร์ เอส ไอ ที่ดีก็คือต้องมี ค่าตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นไปถึง หกสิบ หรือไม่เกิน เจ็ดสิบ นะครับ Overbought คือไม่เกิน Overbought เพราะฉะนั้นก็เลยเอาทั้ง Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Week เป็นเป็นสองเป็นสองเป็นสองตัวเลือกที่เราต้องเลือกนะครับ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คือตั้งประมาณนี้แล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เราต้องดูว่ามีมันมันมีเปอร์เซ็นต์เป็นจังหวะ ขาขึ้นนะครับ คือมันต้องมีเปอร์เซ็นต์ในจังหวะ มีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คืออย่างน้อยเอาตามต่ำสุดก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปนะครับ มันก็จะได้ หาเป็นจังหวะที่โอกาสที่เราจะได้ เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ทำกำไรให้กับเรานะครับ เราก็กด run screen เข้าไปนะครับ มันเราก็จะได้ ห้า ตัวมานะครับ คืออย่างน้อย เราก็เอา ห้า ตัวนี้มาพิจารณา แล้วท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ใน ห้า ตัวนี้มันเป็นจังหวะขาขึ้น และจะทำกำไร ยังคงเป็นจังหวะที่ทำกำไรนะครับ ส่วนท่านต้องไปดูไปแล้วก็เลือกสรรอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวไหนเหมาะสมตัวไหน มันยังคงจะต้องทำกำไรขึ้นไปและในอีกประมาณ สอง เดือน สาม เดือนข้างหน้า จากวันนี้ราคาเท่านี้ แล้วมันจะบวกขึ้นไปได้ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ท่านก็ต้อง พิจารณาดูนะครับ โดยตัวแรกนะครับเราจะดูก็คือ MEGA นะครับ MEGA เนี่ย ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องดูที่ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ หลังจากที่สแกนมาแล้วนี่คือ condition เขาก็คือ มี condition อย่างที่เราต้องการก็คือ มี เอ็ม เอ ซี ดี มี เอ ดี เอ็กซ์ มี อาร์ เอส ไอ อยู่ในจังหวะที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่ดีและจังหวะที่ดี ทั้ง time frame day แล้วก็ time frame week นะครับ อันนี้ก็คือว่า ท่านสามารถที่จะ ตั้งตั้งใจหรือสามารถที่จะทำกำไรได้จากหุ้นที่เราสแกนออกมานี้ได้นะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆทำกำไร หรือว่าถ้าเกิดท่านจะเก็งกำไรก็เก็งกำไรตั้งแต่วันนี้ไป ราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ว่า ถ้าจริงๆต้องดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ด้วยนะครับ ต้องเข้าไปดูที่ F View Code แล้วก็ไปดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ก็คือกดเข้าไปที่ดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ของแต่ละตัวนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ก็คือดูจากช่องของ News นะครับ ดูว่าเขามีการทำกำไรหรือมีการจะ ปันผลกันอะไรยังไง แล้วก็มาดูเอานะครับว่า แล้วก็ตัดสินใจนะครับ คือหลังจากที่สแกนมาแล้วเนี่ย เขาเขามี condition อย่างที่เราต้องการ แต่ว่า เราจะต้องไปดูใน เอฟ สี่สิบห้า ว่า เขามีอัตราการโอเคยังไง มีการปันผลหรือจะมีการ เอ็กซ์ ซี อะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีงบ แล้วก็มี บทสรุปของ เอฟ สี่สิบห้า ไว้ว่าอย่างไรนะครับ เราก็มาดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ของเขายกตัวอย่างตัว เอ็ม พี อี จี นี่นะครับ ตัว MEGA นี่นะครับ ตัว MEGA Life Science นะครับ ปรากฏว่า เขาทำกำไรลดน้อยลงนะครับ ทำกำไรลดน้อยลงเพราะปีหกห้านั้นทำกำไรไปล้านหนึ่ง ปีหกหกนั้นก็ทำกำไรเหลือ เก้าแสนแปดหน่วยเป็นพันบาท ก็หมายว่า ในในจังหวะที่ ราคานี้ การทำกำไรนี้ลดน้อยลงแต่ว่า ดูแล้ว คือเขายังเป็นผลบวก ยังเป็นจังหวะที่สามารถที่จะ เก็งกำไรได้ต่อไป แล้วก็มีโอกาสที่ทำกำไรเราต้องดูก่อนนะครับช่วงจังหวะนี้ของ MEGA นี้ คือก็เหมือนกับอยู่ในจังหวะของ อ่าของเกี่ยวกับโควิดการซื้อขายการ ที่เกี่ยวกับตัวนี้มันก็ยังคงไม่ไม่เรียบร้อยดีนะครับแต่ยังคงทำกำไรได้ แต่ทำกำไรลดน้อยลงนะครับเป็นเพราะ ในการ การทำกำไรมันต้องดูเศรษฐกิจแล้วก็ดูสิ่ง วิเคราะห์รอบล่ารอบรอบตัวของเขานะครับ แต่ว่า ในชื่อ MEGA นี่ก็ จะทำกำไรต่อไปนะครับซึ่งยืนยันได้จาก ได้จากนะครับยืนยันได้จาก indicator นะครับอยู่ในจังหวะขาขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับราคามันก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับ นักทุนนะครับ คือจากตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ บาท แต่เขามีราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท ซึ่งถ้าเกิดเราดูใน view code แล้วก็ดูในช่อง news แล้วแต่ละแต่ละตัวของบมจ.เขาก็จะบอกว่าโอกาสราคาเป้าหมายของ MEGA นั้นอยู่เหนือกว่าราคาปัจจุบัน ตอนนี้เราก็จะดูว่าจังหวะของมันนั้น ยืนอยู่เหนือกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับเป็นจังหวะที่ดีครับ จังหวะยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันแล้วก็มีพาราโบลิกซารองรับอยู่ด้านล่าง ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มันย่อตัวลงมานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะทำกำไรนะครับ ไปที่ใกล้ๆสี่สิบหกบาท ตอนนี้ราคาอยู่แค่สี่สิบสี่บาท มีโอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปที่สี่สิบหกบาท นะครับ ราคาของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะชี้กลับวกกลับขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ยังมีโอกาสวิ่งขึ้นไปอีก ถึง โอโบส คือ เจ็ดสิบ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับถือว่ากำลังสวยงามนะครับ วอลลุ่มก็ ยังคงมีเข้านะครับทั้งภายนอกภายในประเทศ เอ ดี เอ็กซ์ ยืนอยู่เหนือเส้น ดี ไอ บวกแล้วก็ ดี ไอ ลบถือว่าเป็นสัญญาณดีนะครับ เพราะนั้น MEGA แม้ว่า จะทำกำไรน้อยลงแต่ ลักษณะของธุรกิจยังคงจะค่อยๆ ทำกำไรได้ต่อไป เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็ดูบทสรุป ให้เรียบร้อยนะครับว่า Time Frame Week กับ Time Frame Day เป็นจังหวะบวก Sideway Up ทำกำไรให้กับท่านนักทุนได้อย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าช่วงนี้เซ็ตจะย่อตัวนะครับ แต่เขายังคง ยึดมั่นแล้วก็ราคาบวกขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราสแกนออกมา ให้เห็นว่า condition ที่เราต้องการนั้นมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะสแกนออกมาให้เราดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ ถัดมาตัว MC นะครับ MC นะครับ จังหวะของเขาก็คือ อ่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ ตอนนี้ก็ จะมี แม้ว่ามี parabolic S A R อยู่ด้านบนนะครับ parabolic S A R อยู่ด้านบน หรือจุดไข่ปลาอยู่ด้านบนก็บ่งบอกว่า ราคานั้น ราคาเขาก็จะ sideway ออกด้านข้าง แต่เขาก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปที่ สูงสุดของเขาก็คือ สิบสี่ บาท ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD Sideway ถึงจะ Sideway up ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้นนะครับ ห้าสิบสาม แม้ว่า volume ภายในประเทศไม่เข้านะครับ แต่ว่า volume นักทุนต่างประเทศเข้านะครับ แต่สำคัญคือ ADX ยังอยู่สวยงามคือสูงกว่า DA บวกแล้วก็ DA ลบ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นได้อย่างงดงามนะครับ จังหวะเหล่านี้นะครับเขาก็จะค่อยทำกำไรให้กับท่านนักทุน ถ้าเกิดท่านเข้าเก็งกำไรในระหว่างนี้ จังหวะของเขาก็อยู่คาบ คาบเส้นกึ่งกลางนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังไงก็จะให้กำไรทำกำไรให้กับท่านนักทุนแน่นอน แต่ถ้าจะที่ให้ดีต้องไปดู view code ใน เอฟ สี่สิบห้า เขานะครับ กด view code ขึ้นมา เข้าไปใน view code แล้วไปดู เอฟ สี่สิบห้า ในที่นี้เราจะไม่ไม่ไม่เปิดให้ดูนะครับ ก็ท่านนักทุนต้องลองพิจารณาจาก view code ครับ หลังจากที่สแกนออกมาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ก็คือ RPH นะครับ จังหวะก็คือ เป็นโอกาสที่จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ก็ sideway ด้านข้างถึงจะ sideway up ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสาม เอง ถือว่าดีมาก MACD ADX อยู่เหนือ อยู่เหนือ DA บวก อยู่เหนือ DA ลบ ถือว่า perfect นะครับ ช่วงนี้แม้ว่า volume จะไม่เข้า volume ภายนอกประเทศเข้าเก็งกำไรนะครับ แม้ว่า volume ภายในประเทศไม่เข้า แต่ว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ จุดสูงสุดของ linear regression นะครับ คืออีกอย่างหนึ่งที่เราเก็งกำไรก็คือเราเก็งกำไรจากการเคลื่อนตัวของ life cycle ของราคาก็คือ ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุดแล้วดีดเด้งดีดกลับขึ้นไป มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด นี่คือหลักการ ก็จะทำกำไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น อีก จังหวะนี้ก็คือไปอีก หนึ่งอาทิตย์ถึง สองถึงสาม เดือนเนี่ย มันจะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนไปอีกนะครับ ถือว่าตอนนี้ก็คือเป็นช่วง เข้าเก็งกำไรเอาไว้ที่ราคา หกบาท สี่สิบห้า ก็จะทำกำไรตอบแทนให้กับท่านนักลงทุนไปที่ หกบาท หกสิบ สตางค์นะครับ ก็ถือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่สาม นะครับ RPH นะครับ ถัดมา JAS นะครับ JAS นี่ก็ดูเหมือนว่า ช่วงนี้ก็คือขาดทุนอย่างสูง เพราะว่ามีหนี้มีสินมีหลายๆอย่าง ผลการดำเนินงานก็ ดูเหมือนว่า ยังติดลบอยู่ แต่ว่า ในหลักการของการเคลื่อนตัวของราคา กำลังจะพุ่งขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะเขาเลือกข้าง การเลือกข้างของเขาก็คือนะครับ การบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band เมื่อบีบตัวเข้าไปหากันเสร็จแล้วเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้น คือเลือกข้างอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะ sideway ขึ้นไป มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สองจุดสามแปด เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลัง sideway ไปด้านข้างถึง sideway up อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ มีโอกาสขึ้นไปที่ overbought เอ ดี เอ็กซ์ ยืนอยู่เหนือ ดี ไอ บวก แล้วก็ ดี ไอ ลบ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วพร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปได้ทุกเมื่อ ตัวนี้เราต้องรอผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามนะครับ หลังจากที่ อาจขาย สาม บี บี ไปแล้วนะครับของแชทนะครับ ก็จะได้เงินต้นทุนเงินทุน เข้ามาหมุนเงินสดเข้ามาหมุนในแจ๊สนะครับ แล้วก็ธุรกิจก็จะทำกำไรถัดไป เพราะฉะนั้นแจ๊สก็ดูเหมือนว่าจะ ราคาพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าเก็งกำไรในช่วงจังหวะนี้เวลานี้ เขาจะมีโอกาสทำกำไรกลับขึ้นไปที่ สาม บาทให้เราได้เห็นๆนะครับ ช่วงจังหวะนี้ก็ เก็งกำไรก็เข้าเก็งกำไรไว้ในราคาที่ สอง บาทน่าสนใจนะครับ แล้ว ราคาของเก่าของเขานี่คือเขาเป็นจังหวะ sideway up นะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคาจะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ แนวโน้มและหลักการที่เราเลือกหุ้นมาเล่น แล้วก็เลือกหุ้นในการเก็งกำไร เข้าไว้ในพอร์ตของเรานะครับ นี่คือหลักการ มาที่ตัวตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ห้า ตัวนี้สำคัญนะครับ เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ เป็นหุ้นขนาดเล็ก แถมมี ผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ที่ดี มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเข้าไปดูครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า ราคาของอผลการดำเนินงานล่าสุด เอฟ สี่สิบห้า เขาบอกว่าทำกำไรนะครับ มีกำไร เพราะฉะนั้น เมื่อมีกำไร เขาจะต้องยังไงดีครับ เขาก็จะต้อง มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้จังหวะเขากำลังลอดย่อตัวนะครับ จังหวะเขากำลังย่อตัว ก็เตรียมพุ่งขึ้นไป แล้วก็กรรมการต่างๆ ก็กำลังประชุมประชุมกันนะครับ ดูบทสรุปกันการดำเนินงานไตรมาสที่สองก่อน จะเห็นว่าปีที่แล้วเขาขาดทุน สามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วล่าสุดนี้กลับมาพลิกทำกำไร หมื่นหนึ่ง นะครับ หน่วยพันล้านบาท เอ้ยไม่ใช่พันล้านบาทนะ เป็นพันบาทนะครับ ก็แสดงว่า อี ที ซี นะครับ คอนกรีตเนี่ย ก็จะค่อยๆทำกำไรนะครับ ตัว เอส ที ซี นี่ STC นี่ครับไม่ใช่ อี ที ซี นี่ STC นะครับ STC นี่นะครับ จังหวะก็เป็นจังหวะแนวโน้มที่ดี แล้วก็ ดูเหมือนว่ากำลังจะทำกำไร ต่อไปในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลักษณะล่าสุดของเขาก็คือเป็นโดจิที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะลงต่อหรือพุ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้มีโอกาส ในการเคลื่อนที่ ได้สองประเด็นก็คือ ผลการดำเนินงานไตรมาสสองที่เขาออกมาเขาก็พุ่งขึ้นไปชนด้านบนสุดนะครับ ขึ้นไปชนด้านบนสุดเรียบร้อย แล้วทีนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ แล้วมีเส้นสองและวันรองรับอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เรา คือมันการันตีได้ว่าจะไม่มีทางย่อต่ำกว่าราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ หรือเป็นจังหวะเขาก็จะย่อลงมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วเขาก็จะเด้งกลับขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ STC นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังชี้ลงนะครับ ชี้ลงถึง sideway ด้านข้างนะครับ เขาก็จะ sideway ลงมาชนเส้นสองและวันนะครับ เราก็ต้องรอรับที่เส้นสองและวันหรือ จังหวะ อ่า follow ดีดกลับขึ้นไปได้เลยนะครับ โอกาสที่จะทำกำไรได้อีกมีโอกาสสำหรับ STC ก็คือ รอรับหรือ อ่า มันกำลังตัดสินใจว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ที่ linear regression สูงสุดนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะดีดกลับขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบสาม วอลลุ่มไม่เข้านะครับ ภายนอกก็ไม่เข้าเช่นเดียวกัน เพราะว่า แต่ว่าถ้าเกิดเขาเราดู เอฟ สี่สิบห้า ว่าเขายังคงทำกำไรนะครับ ก็รอ ไตรมาสที่สามที่สามใกล้ๆอันใกล้นี้เขาก็จะ ประกาศผลออกมา ถ้ายังคงเป็นบวกแน่นอน STC ก็จะ พุ่งขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก ADX ยังคงยืนเหนือ ดี เอ บวกแล้วก็ ดี เอ ลบ ถือว่ายังเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างสวยงาม ลงทุนตอนนี้ก็ถือว่า เป็นจังหวะที่ดี แต่ว่าทางที่ดีก็อาจจะรอรับหรือรอให้มันดีดที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์ได้นะครับ แล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดแปด หรือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ หรือหรือ หนึ่ง บาท ในอนาคตอันใกล้ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนักลงทุนต้อง อ่านเกมให้เป็น แล้วก็อดทนให้ถึงให้ได้นะครับ ต้องทนถือให้เป็น ทนถืออดทน อ่านเกมให้ออกนะครับ ว่าจังหวะที่ถ้าเราต้องการกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะช่วงเวลานี้มีหุ้นตัวใดบ้างที่เราต้องมานั่งเก็งกำไรกันนะครับ ก็ฝากท่านลงทุนพิจารณาดูด้วยนะครับ พิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ อย่า อย่าเขาเรียกอะไรนะครับ อย่า อย่ายืม ความคิดของคนอื่นนะครับ ท่านต้องลองพิจารณาด้วยตัวท่านเอง แล้วก็เปิด เอฟ สี่สิบห้า เปิดพื้นฐาน เปิด Fundamental ดูนะครับ ท่านต้องค้นคว้าและต้องต้องรู้ซึ้งในหุ้นด้วยตัวท่านเอง แต่ละธุรกิจนะครับ แต่ว่า อย่างอื่นๆ ท่านก็ ไม่ต้องรู้ให้ให้ลึกซึ้งเท่าไหร่นะครับ แค่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงทำงานยังไง แค่นั้นเอง แต่ว่าอะไรที่เราลงทุนลงแรง เราจะต้องรู้ซึ้งและเจาะ เจาะลึกลงไปว่า ผู้บริหารหรือ ซี อี โอ แต่ละท่าน ทำงานกันยังไง จะทำกำไรให้กับท่านยังไง เราก็ไปเจาะลึกตรงนั้นนะครับ ก็เรียนให้ท่านได้ทราบเอาไว้ นี่คือ ถ้าเราจะเป็นนักลงทุนที่ดี เราจะต้องรู้แล้วก็เก็งกำไรในจังหวะที่จะทำกำไรให้กับเราของหุ้นแต่ละตัว เราจะต้องทราบ ฐานะของเขาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับตัว เดลต้าที่ราคาทรุดฮวบลงมา เพราะว่า ก็เหมือนกับ ราคามันทำกำไรให้กับตัวเอง แล้วก็เขาก็ต้องการ คือ เจ้าของก็ขายขายหุ้นเพื่อเพื่อสนองนิดเพื่อเอาเงินไปใช้หรือ อย่างน้อยมันก็เป็นการ คือราคาหุ้นที่มันสูงสูงขึ้นไปยกตัวอย่างหลายๆหลายๆตัวเราต้องจำได้ว่าอย่างเช่น คามาด ใช่ไหมครับ คาคามาดไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่คาคล้ายๆคล้ายคามาดก็จะเป็น บิวตี้ใช่ไหมครับ ที่เจ้าของ อยากรวยจริงๆก็คือ เขาเขาทำกำไรราคามันก็สูงสูงอยู่แล้วเขาก็เลยขายพอขายเสร็จราคาก็ดิ่ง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 ลงมานะครับสำหรับบิวตี้ นะครับ แล้วก็มาของ คือ คือขายขายของตัวเองแค่นั้นเองหมายว่ามันมันเป็นสิทธิ์ของเขาเมื่อเขารวยแล้วเขาก็ต้องอยากจะละ เอาเงินออกไปใช้ก็เลยขายขายหุ้นตัวเองแต่ปรากฏว่า นักลงทุน เตรียมใจไม่ไม่ทัน เมื่อเห็นราคาทรุดฮวบก็เลยราคาก็ดิ่งลงมานะครับสำหรับ เดลต้านะครับ เราก็ยกตัวอย่างแล้วก็ ให้ดูว่า เราจะคิดกับเขายังไงเห็นไหมครับ ก็คือเจ้าของเขาขาย แต่ว่า นักลงทุน ไม่ ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเขาขายเพื่อเอาเงินไปใช้ หรือเพื่อไป สร้างความร่ำรวยส่วนตัวนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ธุรกิจก็คือ ก็เมื่อในเมื่อได้กำไรพอตัวแล้วก็ต้องขายแค่นั้นเองนะครับ เราก็ต้อง แต่ว่าเห็นกำลังซื้อ สีเขียวนี่กำลังซื้อมากมายคือราคาถูก และเดี๋ยวมันก็จะกลับมานะครับ มันก็จะดีดกลับขึ้นมานะครับ ก็ ซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับคือธุรกิจยังดำเนินการปกตินะครับ เพียงแต่ว่า เจ้าของเขาขายออกไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็ทางนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อ่ายังไงก็ เราสะสมแล้วก็รู้ข่าวรู้ข่าว ก็เก็บเอาไว้ ก็มันก็เป็นพื้นฐานของให้เราได้รู้จักธุรกิจ ได้ทั่วถึงนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณากดสมัครสมาชิกโดเนทเข้ามานะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปดีๆถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.